แล้วเราก็สู่ช่องซีเบโต้แอนซากุระนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บตกอัปเดตนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เข้ามาเล่นเลยสิ คืออัปเดตครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่น่าดูนะคะ ใหญ่หรอ ก็นะส่วนส่วนมากคือ ส่วนมากเราแบบว่ารักนะ รักในสิ่งที่เราทำตอนนี้ ก็อัปเดตมาประมาณ พี่ก็ไม่รู้อ่ะ พี่ก็ไม่ได้ใช้นะทุกคน อัปเดตประมาณนี้ค่ะทุกคน เรามาลองเช็คนะคะ อันแรกเป็นแบบเป็นพวกเด็กๆนะทุกคน ชุดผู้ใหญ่ก็เริ่มมี แล้วก็เป็นเก็บตกทรงผม ทรงผมก็เพิ่มมาประมาณสองทรง สามสิบกับสามเอ็ดนะคะ ก็ดีนะ ก็ เอิ่ม ก็เพิ่มมาแหละ แล้วไม่รู้ เพิ่มมาอีก เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าเล่นอ่ะ เราคิดว่าสาม คิดว่าสามก็สามเลย แล้วก็ เนี่ยพี่อยากลองโฆษณา ไม่น่ากดเลยพี่กดผิดนะทุกคน เฮ้ยพี่ขอโทษได้ไหมอ่ะ คือพี่กดผิดนะทุกคน พี่ขอโทษนะทุกคน เออคือมันก็มีอะไรอย่างนะที่เราเก็บตกอัปเดตมาในช่วงนี้นะทุกคนประมาณนี้พี่ก็จะใช้ทรงนี้ทรงที่หนูนะคะ วันนี้เราจะมาแบบแนวน่ารัก แต่สีเสื้อก็ไม่รู้น่ารักนะ สีผมไม่น่ารักเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้ นี่นะคะก็จะแบบว่าเราก็เป็นคนร้ายๆเป็นเหมือนกัน เราก็จะเข้าเกมแบบมีโฆษณา พี่เชื่อว่าโฆษณาจะทำให้โทรศัพท์พี่มัน error อีกแน่นอน เพราะมัน error ไปแล้วรอบนึง พี่จะอัดคลิปเลยอะพี่อัดไม่ได้ พี่จะมาเก็บตกอัปเดตทุกซอกมุมเลยนะคะทุกคน เง่าทำไมทำเสียงงั้นนะเง่าอย่างเงี้ย ก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะ ดูสี map เข้า map อะไรเข้า เข้ามาในเกมแล้วนี่นะคะทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูชั้นสองกันเด้อ ค่ะ นี่ค่ะ กดนี่เลยนี่ อ่ะเรากดอ่ะ อ่ะ อ่ะมาแล้วบันไดมาแล้ว นี่ พี่เคย พี่ก็คือเคยสร้างมาแล้วนะ แล้วคือด้วยความคอมมันเต็ม ก็เลยต้องมาเล่นโทรศัพท์ ก็หายไปหมดเลยนะ มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วแหละบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังต่อไปก็คือ บ้านใครวะ นี่นี่นี่ไม่ใช่บ้านนะทุกคนนี่ นี่เลยนะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะพี่ ไม่เห็นกันใช่ไหม ตึกยังไง ตึกนี้แล้วเองนี่ ตึกนี้มาใหม่ คือดีใจมากเลย เราสามารถมีละคร เอฟ ซี เป็นของตัวเองได้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า อืม จะสร้างอะไรดีนะ แล้วก็เป็นบ้านสำสำเร็จสำเร็จรูปนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูทุกคนต้องดูนะรู้เลยว่าบ้านสำเร็จรูปหลังนี้มันจะเป็นยังไง นี่บ้านเรานะไม่ต้องไปแคร์ เดี๋ยวพี่จะบินไปใช่ไหม พี่ยังทุกข์ใจอยู่ว่าเออจะบินไปเปล่าวะ เราจะบินไป สู่บ้านหลังใหม่ของเราเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ใครที่อยากไปบ้านแบบโคตรตอแหลของพี่ก็ไปได้เลยนะ พี่น่าจะก๊อปคนอื่นมาแหละมีคนบอกว่าพี่ก๊อปพี่ก๊อปค่ะพี่ก๊อป ไม่ได้ก๊อปค่ะทุกคนพี่ไม่ได้ก๊อป พาไปดูพี่ให้ดู ไอ ดี นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็ไปกันเป็นร้อยเพจเลยเหรอ มา นู่นทุกคนเห็นไหมโคตรล่มจมเลยพี่ไม่แบบพี่เป็นคนที่ทุเรศมาก นี่ถึงแล้ว ดูสิเฟอร์นิเจอร์ในบ้านพี่โคตรน้อยอ่ะ คือพี่ไม่รู้จะบอกอะไรแล้วอ่ะ ดูดิดูซอกสิดู คนนี่เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสอง ดูดิ เฮ้ยพี่ต้องทำไมอ่ะ พี่จะเปิดม่านเปิดม่านยังไง ดูดิคือแบบ มองไปก็น่ากลัวมากเลยตอนกลางคืน นะทุกคนคืออันนี้ม่านมันทำอะไร มีโต๊ะไว้ข้างนอกด้วยนะ เพื่อ แล้วก็เป็นแบบที่นั่งทำการบ้าน ที่นั่งทำการบ้านที่แบบ อะไรมาก ดู ที่มีชงชักอะไรได้ของกันเยอะแยะไปหมด ทุกคน ยังไม่นำบ้านกอบนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านกอบ สระน้ำ ตกน้ำป่ะไม่ตกไม่ตก อ้ายกลัวตาย สระนี่นี่มากดูดิดูดิ ดูดิ น้องแบบ ดูเป็นนางเงือก นี่ ดูนี่ทุกคนดู ดูสิ นี่ ดำน้ำดูปะการัง ละครซ่อม เอฟ ซี พี่กำลังจะพี่กำลังคิดอยู่ในใจนะ พี่ว่าพี่จะก๊อปคนอื่นทำแล้วแหละ คนรวยฝั่งฝั่งเฟียวฝาอะไรสักอย่างนั่นแหละไอ้หัวพี่เนี่ยคนรวยคนรวย นางเอกของเราก็คือคนนี้นั่นเองนะคะ เราตั้งชื่อน้องว่า มิกุค่ะทุกคน ชื่อแบบน่ารักอ่ะทุกคน ดูดิบ้านน่ารักมากเลยทุกคนเรารู้สึกชมบ้านตัวเองแล้ว เราจะลงน้ำนี่เราจะว่ายน้ำให้ฟินไปเลยก็คลิปนี้ก็มาแค่รีวิวเก็บตกอัปเดตแล้วก็รีวิวบ้านที่เรา แอบเก็บตกเข้ามาเหมือนกันนะคะคือ ก็คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีเอ้ย ค่ะ